สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะ คุณ Kroo Kwan ก็มีนิทานสนุกๆมาเล่าให้เด็กๆฟังนะคะ รับฟังพร้อมๆกันนะคะ นิทานเรื่องซินเดอเรลล่า ซินเดอเรลล่าเป็นหญิงสาวแสนสวย เธอกำพร้ามารดาตั้งแต่ยังเด็ก เหลือแต่บิดา ซึ่งกลายเป็นผู้โศกตรม เพราะเฝ้าคิดถึงแต่ภรรยาสุดที่รักผู้จากไป ถึงกระนั้นซินเดอเรลล่าก็เติบโตขึ้นมาเป็นหญิงที่งามพร้อมทั้งกายและใจ วันหนึ่ง บิดาของซินเดอเรลล่าได้ตื่นขึ้นมาจากความเศร้า และคิดว่าเขาปล่อยให้ลูกสาวอยู่เพียงลำพัง เนิ่นนานเกินไปแล้ว เขาจึงแต่งงานใหม่กับหญิงม่ายผู้มีลูกสาววัยไล่เลี่ยกับซินเดอเรลล่า โดยหวังว่าพวกเธอจะมาช่วยทำให้ซินเดอเรลล่ามีความสุขมากขึ้น หญิงม่ายผู้นี้ไม่ได้มีจิตใจดีอย่างที่เธอเสแสร้งแกล้งทำ ที่เธอแต่งงานก็เพราะต้องการจะครอบครองสมบัติทั้งหมดของบิดาซินเดอเรลล่า ดังนั้นเธอจึงคิดหาวิธีที่จะทำให้ซินเดอเรลล่าออกจากบ้านหลังนี้ไป ในยามที่บิดาของซินเดอเรลล่าต้องเดินทางไปค้าขายที่เมืองไกล แม่เลี้ยงและลูกสาวทั้งสองจะคอยกลั่นแกล้งและใช้งานซินเดอเรลล่าเพื่อให้ซินเดอเรลล่าทนไม่ได้และออกจากบ้านไป แต่เพราะเป็นห่วงบิดา ซินเดอเรลล่าจึงไม่ยอมหนีไปไหน ซินเดอเรลล่าอดทนต่อความลำบากโดยไม่ปริปากบ่นเพราะเกรงว่าบิดาจะลำบากใจ แต่โชคร้ายที่วันหนึ่งบิดาของซินเดอเรลล่าล้มป่วยและจากเธอไปอย่างไม่มีวันกลับ หลังจากบิดาของซินเดอเรลล่าเสียชีวิต แม่เลี้ยงและลูกสาวทั้งสองก็เข้าครอบครองสมบัติทั้งหมด แม้จะต้องพบกับอุปสรรคเพียงใด ซินเดอเรลล่าก็ตั้งใจว่าจะสู้อดทนต่อไป แม่เลี้ยงไม่อาจขับไล่ซินเดอเรลล่าออกจากบ้านได้ เพราะเกรงว่าผู้คนจะครหา จึงกลั่นแกล้งโดยบังคับให้ซินเดอเรลล่าทำงานทุกอย่างในบ้าน ตามแต่เธอและลูกสาวจะสั่ง นอกจากนั้นยังยึดเสื้อผ้าสวยๆไปหมด และให้ใส่ชุดเก่าๆเท่านั้น วันหนึ่ง พระราชาต้องการหาคู่ครองให้กับเจ้าชาย จึงเชิญหญิงสาวทั่วอาณาจักรให้มาที่พระราชวังเพื่อร่วมงานเลี้ยงเต้นรำ แม่เลี้ยงและลูกสาวทั้งสองต่างตื่นเต้น และพากันตระเตรียมเสื้อผ้าและเครื่องประดับที่สวยงามเพื่อใส่ไปงาน ซินเดอเรลล่าปรารถนาว่าจะได้ไปร่วมงานเลี้ยงเต้นรำที่แสนวิเศษนี้ แต่เมื่อเธอไปขออนุญาตแม่เลี้ยงก็ได้รับการปฏิเสธ หนำซ้ำยังถูกสั่งให้ทำงานบ้านเพิ่มขึ้น แม้จะมีจิตใจที่เข้มแข็งเพียงใด ซินเดอเรลล่าก็ไม่อาจกลั้นน้ำตาแห่งความเสียใจเอาไว้ได้ เธอจึงไปหลบ ร้องไห้อยู่เพียงลำพัง ทันใดนั้นก็เกิดแสงสว่างเป็นประกาย นางฟ้าผู้ใจดีปรากฏกายขึ้น เพื่อช่วยให้ซินเดอเรลล่าได้ไปงานเลี้ยงเต้นรำ นางฟ้าเสกชุดสวยที่สุด และเสกรถม้า พร้อมสารถีให้ด้วย เพราะเห็นว่าเธอมีความอดทน ขยัน และกตัญญู แต่ก่อนที่ซินเดอเรลล่าจะขึ้นรถไป นางฟ้าเตือนว่าเธอจะต้องกลับมาก่อนเวลาเที่ยงคืน เพราะเวทมนต์จะเสื่อมลงทันที และทุกสิ่งจะกลับสู่สภาพเดิม เมื่อซินเดอเรลล่ามาถึงพระราชวัง ทุกคนต่างตะลึงในความงามของเธอ เจ้าชายผู้สง่างาม เป็นฝ่ายขอซินเดอเรลล่าเป็นคู่เต้นรำ ช่วงเวลาแห่งความสุขที่ได้เต้นรำด้วยกัน ทำให้ทั้งคู่ต่างตกหลุมรักกันในที่สุด เวลาแห่งความสุขผ่านไปอย่างรวดเร็ว เมื่อนาฬิกาเริ่มตีบอกเวลาเที่ยงคืน ซินเดอเรลล่าก็นึกถึงคำเตือนของนางฟ้า จึงวิ่งกลับไปที่รถม้าด้วยความรีบเร่ง ทำให้รองเท้าแก้วของเธอหลุดจากเท้าไปข้างหนึ่ง เจ้าชายตามมาพบเพียงรองเท้าแก้วที่บันได จึงประกาศว่าจะแต่งงานกับหญิงสาวที่สามารถสวมรองเท้าแก้วนี้ได้เท่านั้น วันต่อมา มหาดเล็กนำรองเท้าแก้วไปให้หญิงสาวทั่วอาณาจักรลองสวม แต่ก็ยังไม่มีหญิงใดสามารถสวมรองเท้านี้ได้ เมื่อมหาดเล็กมาถึงบ้านของซินเดอเรลล่า ลูกสาวทั้งสองของแม่เลี้ยงก็ได้พยายามสวมรองเท้าแก้ว แต่เท้าของพวกเธอใหญ่เกินไป มหาดเล็กผู้หนึ่งเห็นซินเดอเรลล่ากำลังทำความสะอาดบ้านอยู่ จึงขอให้เธอมาลองสวมรองเท้าแก้ว แม่เลี้ยงและลูกสาวไม่เห็นด้วย แต่ทุกคนก็ต้องประหลาดใจ เมื่อซินเดอเรลล่าสามารถสวมรองเท้าแก้วได้พอดี มหาเล็กพาซินเดอเรลล่าเข้าไปในพระราชวัง ซินเดอเรลล่าและเจ้าชายต่างดีใจที่ได้พบกันอีกครั้ง หลังจากนั้นทั้งสองก็ได้แต่งงาน และครองรักกันอย่างมีความสุข เป็นยังไงคะเด็กๆ นิทานของคุณครูก็จบลงเรียบร้อยแล้วนะคะ ซินเดอเรลล่าเนี่ยเป็นเด็กที่ มีความอดทน ขยัน กตัญญูใช่ไหมคะ แม้ว่าจะถูกกลั่นแกล้งอะไร ก็ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค เพราะจิตใจอันดีงามนี่เองนะคะ นางฟ้าถึงได้ร่ายมนต์เนรมิตสิ่งต่างๆ บันดาลให้ซินเดอเรลล่ามีค่ำคืนแสนพิเศษที่เธอหวังไว้ และก็ได้พบเจอกับเจ้าชายนั่นเองค่ะ สำหรับนิทานในวันนี้นะคะ คุณครูขวัญก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะในนิทานเรื่องต่อๆไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ